สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็สิมาต้มไก่ซั่วพี่น้อง ไก่เฮาบ่มีพี่น้องมีแต่น้ำต้ม <laughs> ว่าหยอกเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าไอ้ตุ่นเพิ่นทำการฉีกอยู่พี่น้อง นี่ไอ้ตุ่นมาทำการฉีกพี่น้อง ซั่วไก่ฉีกเป็นตอนเป็นตอนเป็นแซ่บนะพี่น้องเนาะ
ไก่พอยนี่
ซื้อเอาล่ะ ซื้ออยู่ตลาด
ได้ละ
ได้ก็เอาลงหม้อเลย หลังจากฉีกเรียบร้อยก็เอาลงหม้อพี่น้อง
ช่วยเลย
เตรียมการเอาอะนะ ข้าวคั่วลงเลยพี่น้องเด้อข้าวคั่วมาตุ่น
คั่ว ได้บ่ได้วะ
ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายปะข้าวคั่ว พอลงเผ็ดป่นแบบนี้นะ
มึงได้ถามว่าเอาบ่
เออแบ่งออกเลยเนาะตัวเองกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องคนต้องแบ่งออกก่อน
เฮ้ยกินผิดบ่ได้
วันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วแล้วเรียบร้อยก็ใส่เผ็ดป่นลง
สองบ่วงพ่อเนาะไอ้เผ็ดเนาะ
สองบ่วงยามันเผ็ดตูนพอ ขาล้น
เผ็ดแล้วไปจักมันก็ได้
เออใส่หลายเลยเนี่ย โอเคพี่น้องแล้ววันนี้ซั่วไก่ไปกินได้เลยบัดนี้อะไรพี่น้องอันนี้ก็ต้มไก่ บ่ได้ใส่เผ็ดใส่แต่ข้าวคั่วพี่น้องตัวนี้ใส่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อแบ่งออกเพราะโอนกินบ่ได้พี่น้อง ลวกผักพี่น้องแจ่วมะกอกคือเก่าพี่น้อง
สบายดีน้องสบายดี
สบายดีพี่
น้องสบายดี
น้อง
น้อง
กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวพี่น้องต้มไก่พี่น้อง
ต้มไก่ต้มไก่
โอ้ยอยากจำเด้แจ่วมะกอกนี่
ต้มไก่ซั่ว
ยาหาวพี่น้อง
ตัวน่ะเผ็ดเด้อตัวน่ะเด้อคำบ่อยากเผ็ดมากินถ้วยนี้ตัว
เออฮะ
อืม อ่ะ
อืมอืมอืม เออ
ในหม้อยังอยู่ติ ฮะ
อ่ะ
ในหม้อยัง
ยัง
เอามาเมียโต
สั่งไผ่เมื่อพี่น้อง มันเมื่อเนี่ยพี่น้องก็ผักในมือหนึ่ง ขับแพ้คนเสียบเนี่ยเหรอพี่น้อง โอ้
ต้มไก่ซั่วพี่น้อง
กับเจียวมะกอกยอด
เนื้อตุ่นมันเผ็ดก็กินอย่างนี้
ต้นแซ่บคุณซ่าดิ
เนื้อสดกินเข้าไป ตัวมันเผ็ดดิ พามาเฮ็ดนะก่อน พาลูกบ่เปลี่ยนกันกินพี่น้องเลย พาน้อยเปลี่ยนกันกิน
ก็มีเสียงคนอย่าง
ไฟ มื้ออื่นน่าจะแล้วไฟพี่น้อง เพดานน่ะ ยังเป็นทิศพุ่นแหละ พอดีมาเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้พี่น้องพอดี ว้าว อยากให้อันบอเต้เก็บแล้วทางในพี่น้องเก็บสีเก็บหยังละ
เริ่มแล้วมือชิ้นอนามัยแล้วเริ่มอนามัย
อนามัยเก็บแล้ว แล้วทางในยังทางนอกในตัวเฮือนแล้วก็อยากให้เททางเฮือนครัวบัดนี้
งาน เพดานด้านนอกต้องได้โบ้แล้วมันเป็นอะไรบ่งามนะ บอลเกยเขานี่นะบอลนะมันโบ้ตัวเทิงยามันงามแล้วเสียแล้ว งามเทิง ด้านลุ่มต้องได้โป้ง ภาษี
ที่เจ้ากับเฮ็ดตัวนั่นแหละตัวสีทางในน่ะ
อืม มือเก็บงาน
พระสร้างเฮ็ดตัวนั้น
มือคืออนามัยมันเขา รักเลย ด้านข้างได้ยัง เก็บเหนียว
พอเก็บสีเก็บหยังแล้วแหละ ที่เจ้าจะได้เทอยู่บัดนี้กองมันน่ะเรื่องให้สร้างเขาเฮ็ดตัวนี้เขาเฮ็ดตัวนี้เขาแล้วแล้วแล้ว
อืม ช่วยก็ได้
มาเลย
อ้าว
มา
เอาเปลี่ยนส่งอีกอะ
อย่ามาเลยเอาไปมา เอาไปมาพี่น้อง
ถูกไหม
โทรศัพท์เป็นยังเขาเอากล้องหน้าถ่ายแบบขาวๆพี่น้อง
แจ้งยัง
เป็นแบบขาว
มา เอาไปเลยเอา อืม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดี
ๆ
กำอยู่เลิกกับบ้านกันนะสบายดีนะจ๊ะ
มันแบบขาวๆ แบบขาวๆมัวๆเนาะ
โทรศัพท์ใหม่แรกว่า
อืมมัว
นางงามนะคือบ่เห็นกินข้าว
ไม่อย่างเสียอย่างตัวละ
กองล้างคักแล้วนะ
ว่าพี่ ตัวพี่ มือพวกมึงฮะ
ต่างไพ่มืออื่นมาใหม่น้อง
บอกกันเลยฮะ บอกกันเลย
แล้วเราแบบมืออื่นมา
เขาบอกจะพัก
บอก
เมื่อยป่ะ จะเมื่อย ที่ก็บอกซื่อๆเยอะมาก บอกเรื่องอะไรแล้ว
นะว่ามื้ออื่นมาแต่เช้าหรอวะ
อืมเราจะเปิดให้อ้นเลย
ไปเมื่อชงเพิ่นก่อนว่า มันเฮิงแล้วละวะ มื้อมาแต่เช้านั่นแหละ
ยอมรับเลย ไว้ครับ กับละเอียด เฮ้ยมันจะละเอียดนะ เพื่อนอยู่อันชวนอะไรเพื่อนได้นะ ก่อนเจียนนะ ว่างดอกไม้กันนะเพ่งพัดยิงเพียก่อน บางทางแน่แน่แล้วก็ป้งกันเลย นั่นแหละติดรถ
เบิ่งเบิ่งอะไร
เอา เอา เอา
หน้าปากเลยตลอด
หมด เอาคุณบอกเอาใช่ไหม
แซ่บๆเนาะ
อืม
อยู่แล้วก็หกคนตกบางแหงคน
เดี๋ยวมัน
คนทางเปียกเมื่อน้ำเป็นหง ไม่ค่อยไหลคนออกมา
โชคดีเลยครับ เกือบได้ป่ะ มาได้
ตอนพาไปกับเปียกเนาะทางเขาสวรรค์เนาะ ทางออกมากอะ
เปียก
เปียก
พวกคนละบอล
วันที่เขาไปห้องฝนตกเศร้าเนาะ เอาเลยพี่น้องเออเป็นของจำ
ยืนตรงแกงหยาดหัวมึง
มื่อไหร่คือว่าได้ไก่ป่าปะ
ไม่เพาะบะ
คือว่าได้ไก่ป่า
ตึกแห้ว
เอ้าคือมื่อไหร่
นี่นะ
เอาตัวมาเนี่ยได้ไก่ป่าปะ
เรียนแม่น
ง่ายปะ
บ้า
ไม่ง่ายเนาะไก่ป่าเนาะ
บ้า
โอ้คือข้าวตะกี้ ง่ายนะ
ถึงมั้ง
บายอยู่ป้าลุงไงลูก
ไปจ้าบะลุง
กิน
นั่งอยู่ในหมอนะ
เอาลูก เอาช่องนั่น
นี่เนี่ยเอาบ่วงเนี่ยมัน
มันเผ็ด เข้า
โตกับเพชร
แต่มันเผ็ดแต่มันบ่เผ็ด
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องเลย กินแล้วพี่น้องกินข้าวกับครอบครัว
เดี๋ยว
เดี๋ยวตักเอาดิ
ไม่เอาตัวนี้เนี่ยบอก
เดี๋ยว
ไม่แต่กระดูก
เอาตักให้ดู
ไม่เอา กระดูก
กระดูก
ที่มันแยกที่ออกเนาะ
สี่มันเคยอยู่พุ่นแหละ
ใช่ชูชูใช่ใช่ใช่ถือเอา กิน
ใหญ่สูง
โอ้
ไปมา
เออใหญ่สูง
อันงึกงึกงึกหัวซับเงา
หากระซามเยือนก็มือหนึ่งไม่นี่
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายด
เอาครับก่อน
สบายีดีสวัสดีลูกสบายดี
พี่น้อง บ๊ายบาย
เฮ้ย